เฮ้ยหลบดิลุงพุงโต ขอก่อนได้ปะ
นี่น้อง ทำไมถึงไปแซงพี่คนนั้นเขาอะ
อย่ายุ่งได้ไหมป้า ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน
อ้าวเฮ้ย ทำไมพูดจาหมาๆอย่างเงี้ย
ใจเย็นกันก่อนนะครับ
พี่โจ้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ของเฟิร์ส20
นี่น้อง ทำไมนิสัยแบบเนี้ย ไม่เห็นเหรอพี่ยืนหัวโดยเนี่ย
ก็เห็นนะ ทำไมอ่ะ
นี่โตมายังไงเนี่ย มารยาทอะมีปะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ มารยาทอ่ะมีแต่ไม่อยากใช้ บาย
นี่คุณ ทำไมคุณไปให้ท้ายเด็กนั้นแบบนั้นล่ะ
เฟิร์สเหรอครับเฟิร์สเขาก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ผมขอโทษแทนน้องเขาด้วยนะครับ ส่วนของพี่120 บาทครับ
หงุดหงิดจริงเลย
เงียบเฟิร์สเหรอครับ
หงุดหงิดคุณเนี่ย เรียกพี่ทำไมเรา เรียกแนทก็พอเรา
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เฟิร์สเขาเนี่ยเขา
เสียงอะไรอะ
นั่นน่ะสิครับ
โอ้ยเดี๋ยวเบรกมาแตกอะไรตอนนี้วะเนี่ยโคตรซวยเลย โอ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ได้แค่ซวยแล้วเนี่ยนี่แม่งโคตรซวยเลยอะไรวะเนี่ย ชิปละเอาไงดีเอาไงดีวะ
พี่ทำอะไรเนี่ย
รถชนนี่น้องถามได้
แต่นี่มันรถหนู
ฮะ จริงปะเนี่ย
นี่พี่ขับรถยังไงเนี่ยมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
คุณ นั่นมันรถของน้องคนนั้นเหรอ เราไปช่วยไรเดอร์กันเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับผมว่า เราอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นเลยนะครับ เรารอดูไปก่อนดีกว่า
นี่คุณบ้าปะเนี่ย เมื่อกี้ก็ทีหนึ่งแล้วนะ
แล้วพี่จะรับผิดชอบไหวไหมทำงานแบบเนี้ยรับผิดชอบไม่ไหวแน่นอนเลย
รถพี่เบรกมันเสียดิแล้วรถมันก็เลยควบคุมไม่ได้อะ
หนูไม่ได้ถามว่ารถพี่เป็นอะไรไหมหนูถามว่าพี่รับผิดชอบไหวไหม
เออคือว่า
นั่นไง พี่รับผิดชอบไม่ไหวแน่ๆงั้นเอางี้
เฮ้ย นี่ น้องจะทำอะไรครับเนี่ย
เอ้า ก็พี่ชดใช้ไม่ไหวไม่ใช่หรอ
เฮ้ยคุณ นั่นน้องมันจะทำร้ายไรเดอร์เขาแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณใจเย็นก่อนนะ
ครับ น่าจะไม่ไหวอะ
งั้นพี่ก็ต้องโดนแบบนี้แล้วล่ะ
ฮะ นี่ มันอะไรกันนะครับ
ก็พี่ชนรถหนู หนูตีรถพี่ก็หายกันแล้วไง
หายกันเหรอ
อืม ใช่ หายกัน หนูพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนหรอ
แต่ว่า
นี่พี่ขับรถอ่ะ ก่อนออกจากบ้านหัดเช็ครถบ้างดิ ยิ่งพี่ทำงานแบบนี้นะ พี่ต้องคิดถึงความปลอดภัยก่อนเงินดิพี่ แล้วก็ระวังให้มากกว่านี้ด้วย หมวกเมิกอ่ะ หัดใส่ซะบ้าง
ครับน้อง
อ่ะพี่ไปเหอะ เดี๋ยวลูกค้าเขารอนานอ่ะ
ขอบคุณนะครับ วันหลังพี่จะระวังให้มากกว่านี้นะ ขอบคุณน้องมากๆนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ ไปได้แล้ว อ๋อ รถจะเล็กกว่าตัวแล้ว ไหวไหมเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยวชนรถชนอีกรอบอ่ะ แล้วเบรกดีหรือยัง กลับไปถึงบ้านนะพี่ เฮ้ยไม่ช่วยแล้วนะ อย่าไปชนรถใครอีกนะ เร็วๆ
เดี๋ยวนะ ทำไมน้องมันถึงไม่เอาเรื่องไรเดอร์เขาแล้วอะเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในร้านยังทำนิสัยไม่ดีใส่ฉันอยู่เลยอะ
คือเมื่อกี้ในร้าน
เฮ้ย หลบดิ ลุงพุงโต ขอก่อนได้ปะ หน้าก็หื่นอยู่แล้ว ยังทำตัวหื่นอีกเหรอ ลบเลยนะ
โอ้ย
โถยอะไรโถยอะไร
นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
เอาดิ หรือจะแจ้งความฮะ
เออลบก็ได้
ไหนมาดู ลบจริงเปล่า
จริงฉันลบแล้วนี่ไง
ในถังขยะ
นี่ไงไม่มี
แล้วอย่าให้เจอเป็นรอบที่สองนะ ไม่งั้นโดนดีแน่ ไป
คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมก็กำลังจะบอกคุณอยู่แต่ว่า น้องมันมาขัดผมก่อนนะครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองเหรอคะ ฉันรู้สึกผิดจังเลยอะ
โห เป็นรอยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น้องครับ อันนี้น้องมาทำอะไรตรงรถพี่อะครับ
นี่รถพี่เหรอคะ พอดีว่าหนูทำรถพี่เป็นรอยอะค่ะ พี่จะให้หนูชดใช้ยังไงดีคะ
โอ้ย เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอคะ
อืมไม่ต้องคิดมาก แค่นี้สบายมากเดี๋ยวพี่ไปซ่อมเอง
ขอบคุณมากนะคะพี่
อืม ถือไม้ไว้ทำไมเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ของหนูอะค่ะ หนูจะเอาไปทิ้งถังขยะ
อ๋อ
<laughs> หนูเป็นคนดี
เดี๋ยวนะ แล้วนั่นไม่ใช่รถของน้องหรอกเหรอ
ผมก็บอกแล้วไงครับว่าเฟิร์สก็เป็นคนแบบนี้แหละ
ฉันนี่โง่จังเลย ไปตัดสินคนเพียงแค่คำพูดของเขาอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เมื่อกี้เฟิร์สก็พูดไม่ดีกับคุณจริงๆด้วยอะไม่ต้องคิดมากนะครับ
ค่ะ
คุณน้องคะ หายไปไหนมาตั้งนาน
เออพี่แอน
เงินที่ติดไว้อะเมื่อไหร่จะจ่าย
คือตอนนี้ที่มอหนูเขายังไม่ประกาศทุนนะคะ เดี๋ยวถ้าหนูได้เงินทุนแล้ว หนูจะรีบเอามาคืนพี่เลยนะคะ
แต่คนเราอะมันก็ต้องกินต้องใช้นะน้อง
เอออันนั้นหนูรู้ค่ะพี่ แต่ตอนนี้หนูไม่มีอ่ะ
ฉันว่าแหละ ฉันไม่น่าให้แกยืมไปจ่ายค่าเทอมเลย ลูกหลานฉันก็ไม่ใช่
พี่คะ แค่นี้พอไหมคะ
แล้วนี่เธอเป็นใครอะแล้วนี่อะไรอะ
พี่ก็ลองเปิดดูสิคะ
ก็แค่เนี้ย ต่อไปเนี้ย เราไม่มีอะไรต้องติดค้างกันแล้วนะ บาย
นี่พี่มาช่วยหนูทำไมอ่ะ
ก็ตอบแทนที่เธอช่วยฉันที่ร้านเมื่อกี้ไง แล้วแถมเธอยังช่วยเหลือไรเดอร์คนนั้นอีก
เมื่อกี้หนูต้องขอโทษด้วยนะที่พูดจาไม่ดีกับพี่อ่ะ นะคะ
ช่างมันเถอะ นี่ว่าแต่เธอมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
งั้นเอางี้ เธอก็มาทำงานกับฉันสิ เดี๋ยวฉันจะส่งเสียให้เธอเรียนเอง พอเรียนจบก็มาเป็นเลขาฉันช่วยงานฉัน ฉันจะดัดนิสัยให้เธอเอง
ดัดนิสัย นี่พี่ว่าหนูเหรอ
อุ๊ย เปล่า ไม่ได้ว่า ฉันแค่จะทำให้เธอเนี่ยพูดกับคนอื่นให้ดีขึ้นไง
จริงจังปะเนี่ยพี่
จริงจังสิ
แล้ว นี่พี่เป็นใครอะ
พี่คือประธานบริษัท
อ๋อ ไม่พ้นประธานบริษัทอีกใช่ไหม ก็ได้ งั้นหนูจะให้โอกาสพี่มอบโอกาสให้หนูละกัน ขอบคุณนะคะ
โอ้โหยใครเนี่ยดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะ
แหมพี่ก็ชมเกินไป
นี่ต้องเป็นเพราะคุณแนทแน่ๆเลยอะที่ทำให้เฟิร์สมีหน้าที่การงานที่ดีขนาดนี้
ไม่ใช่เพราะฉันหรอกค่ะ เป็นเพราะตัวเฟิร์สเขาเองมากกว่า
แต่ยังไงผมว่าคุณแนทก็มีส่วนนะครับ
แหม เราจะจ้องหน้าไปจ้องหน้ามาทำไมเนี่ย ก็คบๆกันไปเถอะ ไม่เข้าใจเลยพวกคนแก่เนี่ย
เฟิร์ส
ขอโทษนะครับ นี่ใช่เลขาเฟิร์สหรือเปล่าครับ
พี่ไรเดอร์คนนั้นนี่
น้อง